โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Naval Shop นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์อัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นไฟล์ดูดหัว 97% นะครับ แล้วก็ทำให้ปืนเนี่ยเป้านิ่งด้วยนะครับ เวลาเล่นไฮไลท์ สบายเลยครับเล่นไฮไลท์อ่ะ ผมย้ำนะครับว่ามันเป็นไฟล์ดูดนะครับ ไม่ใช่ไฟล์ล็อก บางคนเขาเข้าใจผิดนะครับว่ามันเป็นไฟล์ล็อก ไฟล์ดูดกับไฟล์ล็อกมันไม่เหมือนกันนะครับคนดูและไอที่ช่องอื่นบอกว่าไฟล์ดูดหัวไม่ต้องลากนะครับ มันไม่มีครับแบบไฟล์ดูดหัวไม่ต้องลากอะไฟล์ดูดหัวมันต้องลากอยู่แล้วครับ มันแค่ช่วยให้เราลากง่ายขึ้นเฉยๆครับ แยกแยะไฟล์ดูดกับล็อกหัวด้วยครับ ล็อกหัวคือในระยะยิงสีแดงนะครับ มันจะดูดเข้าที่หัวทันทีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าล็อกหัว ผมหวังว่าทุกคนจะไม่เข้าใจผิดเรื่องนี้นะครับคนดู กดไลค์กดติดตามนะครับคนดู ขอคนละไลค์ขอคนละติดตามว่ะ อยากซื้อไฟล์ VIP นะครับ ดีกว่าตัวที่ให้ฟรีนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์เพจอยู่ที่ข้ามลิงก์นะครับ มันจะมีข้ามลิงก์สอนอยู่นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วนใครข้ามลิงก์ไม่ได้นะครับ ทักมาทางเพจนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องผมไว้นะครับ ส่งหลักฐานมาทางเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคนดู